ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับโอวันติน
ทุกหยดมีค่านะครับเราต้องช่วยกันประหยัดครับเกมนี้เกมหยดสุดท้ายครับ
มาถึงด่านของโอวัลตินเพิ่มเมาส์เพิ่มช็อกกันแล้วครับด่านนี้ประหยัดน้ำครับโดยการบิดก๊อกน้ำให้มันสนิทไม่ใช่ให้เหลือหยดสุดท้าย <laughs> 9พร้อมแล้วไปได้ครับ โอ้9 9เหมือนจะกระโดดไปถึงนู่น เอ้ย9 9ใจเย็น โห สุดยอดอ่ะมาเลย อ้าว9 9รับด้วย9 9วาย9ครับขอท่าสวยๆหน่อยปิ้วเอ น้องปาล์มไป เอาละครับ น้องปาล์มมาแล้วโหนระวังหัวโขกห่วง ห่วงโขกหัวมา ปาล์มได้ไหม อ้าว ปาล์มห้องแหงนมองบอลนะเขาไม่รับจัดไป มาถึงน้องจ๊อบครับพร้อมแล้วไปได้ครับ จ๊อบครับจ๊อบ จ๊อบจ๊อบดูแบบ ก็ดูเหมือนจะได้ยังไงเอ้ยจ๊อบก็จะเฮ้ย ได้ไหมหน้าจ๊อบมุ่งมั่นมากครับและอย่างสุดท้ายก็มา ได้ไหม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 ว้า ว้าว้าว้า วิวครบ และในด่านของโอวัลตินเพิ่มหมอเพิ่มช็อกไม่มีเด็กคนไหนรับหยดสุดท้ายได้เลยสักคนเดียวครับผม
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยโจทย์เกมนี้ครับ ถ้าเฟิร์สทำได้นะครับรับหยดสุดท้ายสำเร็จได้รับ5วินาทีครับพร้อมแล้ว เริ่มครับ เฟิร์สมองนะลูกมองด้วยมองด้วย ชึบโอ้โห เฉียดฉิวครับไม่ได้จ้า อ้าวผมให้เฟิร์สหน่อย เวลาสะสมอยู่ที่5วินาทีครับลุ้นกันต่อกับโจทย์เกมนี้ครับชวนน้องๆปลูกต้นไม้ป้องกันน้ำท่วมครับ
มาถึงด่านของซูโม่มินิคุกกี้ <laughs> ด่านนี้ต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ครับเพื่อยับยั้งน้ำป่าที่จะมาโดนคุณครูถ้าน้องขวัญพร้อมแล้ว ไปได้ครับเอาละครับไปแล้วครับจึงโอ้โหรวดเร็วมากรวดเร็วมากครับ รวดเร็วมากมาแล้วครับ เอาละครับตอนนี้ต้นไม้จะขึ้นไปกันน้ำได้หรือเปล่าน้ำมา มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้ย แหกเลย เอ็กพร้อมแล้วไปได้ โอ้โหเอ็กหมุนหนึ่งรอบเตรียมใจเอ๋เตรียมใจเอ๋ เอาละครับ เอ็ก เอ็ก ขึ้นทันไหมเอ็กเอาน้ำป่ามา มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ย นิดเดียว พ่อนนท์พร้อมแล้วไปได้ เอาละครับ นนท์ครับ นนท์หมุนหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบ น้องนนท์ครับค่อยๆกระดึบมาปั๊มแล้วครับ มาปลูกต้นไม้ครับปลูกมาแล้ว น้ำป่า มา
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย เด็กๆลองทายสิครับว่าเพื่อนๆของเราจะปลูกต้นไม้กันน้ำท่วมได้ทันหรือไม่สา
ได้ค่ะ
เฟิร์ส
ได้ค่ะ
จิม
ได้ครับ
อะตอม
ได้ครับ
เพราะอะไรครับพี่อะตอม
ดูการปั๊มเขาเขานั่งย่อนั่งย่อนั่งย่อเร็วๆมันก็อาจจะขึ้นขึ้นขึ้นเร็วขึ้น
เร็วนะครับสาครับ
มันปั๊มแรงมากคนนั้นเขาปั๊มอะคือแบบวึ่งวึ่งอย่างเงี้ยคือแบบปั๊มแรงมากรู้สึกทันเพราะว่าน้ำก็ยังไม่มาต้นไม้ก็ขึ้นถึงเท่านี้แล้ว
เขาปั๊มอย่างไงปั๊มไงนะปั๊ม เสียงขอเสียงด้วยขอเสียงด้วย
อย่างเงี้ยคือมันทันอะมันทัน
พวกเราถ่ายว่า
ใช่ค่ะ
ได้ครับจริงหรือเปล่าครับว่าได้ครับเราตัดภาพกลับไปที่โรงเรียนครับ
มาแล้วเอาโอ้ย และในด่านของซูโม่มินิคุกกี้มีเด็กช่วยคุณครูไปได้2 คน
ถูกครับ ได้เวลาสะสมเพิ่มอีก5วินาทีรวมกัน10วินาทีครับ10วินาทีครับ ดีใจอยากชนะเลยบูรารักษ์ดีใจเยอะมากทางบ้านนะครับร่วมสนุกกับกิจกรรม Facebook ของเรานะครับตอนนี้เปิดโอกาสให้บูรารักษ์ดีใจต่อดีใจ
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับซูโม่